พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ พระพุทธคือศาสดาองค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้า พระธรรม คือคำกล่าวสั่งสอนชาวพุทธทั่วไป พระสงฆ์เราจงนบไหว้ พระสอนให้เรารู้ชั่วดี อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม มาสารถิ สัทธา เทวมนุสธานัง พุทโธภะคะวะติ วิชาจรณสัมปันโน สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก ปนายโก ปัจจตังเวทิตาโพเวนยุยติ วิชาจรณสัมปันโน สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิตังจัตตารี ปุริสายุคานิอัต ปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลิ กรณีโยอนุตตรัง ปุญญาเขตังโลกัสส ติ วิชาจารณสัมปันโน สวัสดีจากเกาะพะงันนะครับ เราอยู่ที่นี่ได้หลายคืนแล้วก็เกิดมีความรู้สึกที่ดีมากว่าชีวิต ก็คิดว่าชีวิตมาจากไหนเป็นใคร แล้วจะไปไหน แล้วใครจะตอบได้บ้างว่าชีวิตที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นอย่างไร ในสี่ห้าวันนี้เป็นวันที่ตรงกับคำว่า มหาศิวราตรี เป็นช่วงที่พระอาทิตย์เนี่ย เปลี่ยนทิศนั่นเองหรือเปลี่ยนขั้วจากเหนือ ก่อนนี้พระอาทิตย์อยู่ทางขั้วเรื่องขั้วโลกเหนือมาหกเดือน นั้นเมื่อวันที่สิบเอ็ด ของเดือนนี้ก็ย้ายไปอยู่ขั้วของ ของ ทิศใต้เหมือนกันนะ มันจะเริ่มได้ฤดูร้อนและฤดูฝนหกเดือนนะครับ หลังจากนั้น กันยาตุลาก็จะพลิกไปอยู่ทางขั้วโลกเหนืออีก คุณภาพชีวิตและกิจกรรมของ โลกใบนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามวิถีของพระอาทิตย์ของเรานั่นแหละและขั้วโลกต่างๆ กิจกรรมในชีวิตประจำวันกิจกรรมหรือแม้กระทั่งอารมณ์ต่างๆในคนในครอบครัวในสังคมในประเทศในโลกมันก็จะเชื่อมโยงกันหมด ผลที่ตามมาคือนั่นวิถีชีวิตที่ ปรารถนาความสำเร็จ ปรารถนาปิติสุข ไม่มีข้อยกเว้น ใครจะรู้ก่อน ใครจะเข้าถึงก่อน หรือใครจะเดินทางเร็วกว่ากันนี่ก็เป็นเรื่องของบุญบารมี แต่ทุกคนจะเดินไปในทิศทางเดียวกันหมดคือมรรคผล สำเร็จ เป็นพระอรหันต์เป็นพระนิพพาน ถ้าชาตินี้โชคดีมีครูบาอาจารย์มีแสงสว่างนำทางเราก็จะไปถึงเป้าหมายเร็ว มิฉะนั้นก็ต้องกลับมาเพื่อสืบทอดต่อไป วันนี้หัวข้อก็คือว่าเราเป็นใครชีวิตคืออะไรกันแน่ ทุกขณะนี้เราหวงห่วงชีวิตกันนะ แล้วเรา ก็อยากให้ชีวิตสมหวัง แต่ตราบใดที่เรายังไม่รู้ว่าชีวิต มันคืออะไรแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าชีวิตสมหวังควรจะเป็นยังไง นะครับ ใน ในอุปนิษัทเราจำเป็นต้องใช้อ้างอิงคำว่าอุปนิษัทที่มาของตำนานหรือที่มาของพระไตรปิฎกที่มาของพระคัมภีร์ทุกยุคทุกสมัยของทุกลัทธิทุกศาสนาเนี่ย มีพื้นฐานอยู่ที่คำว่าอุปนิษัท อุปาคือข้างบนนั่นเอง สัจจะที่อยู่ข้างบนคือสัจจะที่พูดเป็นภาษาเป็นตำราและเข้าใจกันได้นะอุปนิษัท อุปนิษัทก็พูดถึงว่าชีวัมพระศิวะคือชานตัมคือสันตินั่นเอง ชีวัมชานตัมอัตไวตัม พระศิวะคือสันติ อัตไวก็หมายถึงหนึ่งไม่มีสองก็คือเอกภพซึ่งตรงกับคำว่าโลกุตตรธรรมของเรา ชีวัมชานตัม อัตไวตัมสามคำเลยนะพระศิวะคือสันติ ชานตินั่นสะชานนั่นเองอัตไวตัมก็เป็นเอกภพหนึ่งไม่มีสองนั่นเอง จตุรธรรม อยู่ในมิติที่สี่ มิติที่สี่ก็หมายถึง ก่อนตื่นก่อนหลับก่อนฝันก่อนคิดนั่นเอง แหล่งของความคิดนั่นเอง นั่นคือพระศิวะ <laughs> แหล่งของความคิดจตุรธรรม แล้วก็อะไรต่อไปเพราะว่านั่นแหละคือที่อยู่ของอาตมาสะอาดมา สวิญญาณมันเหมาะที่เราจะไปหามันและไปอยู่กับมัน เป็นที่อยู่ของศาสตร์ของอาตมาของความสงบ ของความเป็นหนึ่ง ของความเต็ม ถ้าเราถามว่าชีวิตคืออย่างนั้นใช่ไหม คำตอบคือใช่ ชีวิตคือสิ่งนั้น ถ้าตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ยังคิดอยู่ยังตื่นหลับฝันอยู่ เราอาจจะมีโอกาสได้พบชีวิตในลักษณะนั้นหรืออาจจะไม่มีโอกาสขึ้นอยู่กับบุญบารมี นี่แหละคือที่มาที่ไปของของคำว่าการศึกษาที่มาไปของคำว่า กรรมที่มาไปของคำว่า ธรรม ธรรมกรรมหรือศึกษามีส่วนอย่างยิ่ง ที่จะทำให้บุคคลที่คิดอยู่สงบ เมื่อสงบแล้วมันจะเป็นหนึ่งเดียว เมื่อเป็นหนึ่งเดียวมันก็จะอยู่ในมิติหนึ่งซึ่งมีทั้งหมด นั่นอุปนิษัทเคลมมันนั่นก็คือพระศิวะ บ้านเราก็จะเคลมมันนั่นคือพุทธภูมิ <laughs> พุทธภูมิ ทีนี้พระ ศาสนาอื่นก็จะบอกนั่นที่อยู่ของอัลเลาะห์นั่นก็ที่อยู่ของของพระเยซูได้หมด <laughs> อยู่ที่ว่าใครจะมองจากมิติไหนส่วนไหนของมุมมองต่างหากคือข้อแตกต่าง แต่ณวันนี้เราจะพูดถึงชีวิตแล้ว ถ้าเรารู้ว่าชีวิตของเราคือสุญญตาก็ไม่ผิดนะ เพราะมันสงบสันติและเป็นหนึ่งเดียวนั่นแหละชีวิตที่แท้จริงที่ไหน ที่บางความคิดก่อนคิด ก่อนรู้ก่อนมีอารมณ์ก่อนปรุงแต่งนั่นแหละใช่ นั่นคือชีวิต พอรู้ปรุง แล้วก็คิดแล้วก็สร้างอารมณ์ เราก็ยังมีชีวิตอยู่นะแต่ความเต็มของชีวิตจะลดลง ความเต็มเปี่ยมก็จะค่อยๆห่างจากเรา เหมือนตอนชีวิตเปรียบเสมือนมหาสมุทร มันเต็มหมดมันมีคลื่นทุกลูก มันมีน้ำทุกหยดอยู่ในมหาสมุทร ทันทีที่เราคิดเราคือคลื่นเมื่อไหร่ปั๊บ เราก็จะแยกออกจากมหาสมุทรแล้วนั้นความเต็มของคลื่นก็จะต่างกับความเต็มของคำว่ามหาสมุทรนี่คือยกตัวอย่างให้เปรียบเทียบให้เห็นว่า แล้วชีวิตเป็นของใครเป็นของเรา อยู่ที่เราจะเห็นมันหรือไม่ต่างหาก ชีวิตต้องการอย่างอื่นไหมไม่ต้องการเลย เพราะมันมีของมันสมบูรณ์ในตัวมัน แล้วความมั่นคงจะเกิดจากชีวิตยังไง ความมั่นคงหรือความไม่มั่นคงมันแค่เป็นอารมณ์ที่เรา ปรุงขึ้นมาเอง แล้วเราจะรู้ยังไงว่าของเราเต็มหรือไม่เต็ม <laughs> เมื่อถึงเวลาเราก็จะรู้เมื่อเด็กอายุห้าขวบสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่ เขาเต็มเปี่ยมเขาอย่างนั้นพอสิบห้าเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการมากกว่านั้นคือเพื่อน พ่อแม่อาจจะห่างแล้วเพื่อนมาก่อน พอยี่สิบห้าเนี่ยครอบครัวมาก่อน ห้าสิบเนี่ยก็ยังเรื่องอาชีพมาก่อนในยุคนี้ เราคิดว่าเหล่านี้คือชีวิตพอเจ็ดสิบห้าเนี่ย ความตายมาก่อน <laughs> เราก็ต้องคิดว่าเออ เราจะมีชีวิตแบบไหนที่เป็นอมตะ ชีวิตแบบไหนที่ไม่เจ็บป่วยชีวิตแบบไหนที่ไม่ต้องการอย่างอื่นเลยนอกจากตัวมันเอง ก็นั่นคือระบบการศึกษานั่นคือที่มาของคำว่าครูบาอาจารย์ที่พบและรู้ มาบอก หรือบอกวิธีให้เราเดินนั่น ชีวิตของเราไม่เป็นของใครเลยนะ และชีวิตของเราไม่เกี่ยวกับเรื่องยุคเรื่องกาลเวลานะมันเต็มของมันอย่างนั้น เหมือนศูนย์กลางของเมล็ดเนี่ยถ้าชีวิตคือศูนย์กลางของเมล็ด มันก็จะมีตัวรู้ว่าข้าคืออสงไขยเมล็ดอยู่ในตัวมัน ไม่มีความ กังวลหรือวิตกอย่างอื่นนอกจาก ตัวมันเองรู้ตัวมันเองเป็นตัวมันเองเต็มอยู่ในตัวมันเองนั่นแหละ ก็หวังว่า สักวันหนึ่งก่อนที่เราจะจากโลกใบนี้เราก็จะพบชีวิตที่แท้จริง ก็คือก่อนคิดก่อนรู้สึกก่อนปรุงนั่นเอง มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่ก่อนที่จะคิดก่อนที่จะเป็นคน แต่มันก็อยู่ในคน และอยู่นอกคน หวังว่า ข้อคิดวันนี้คงนำความสุขความสำเร็จความ อิ่มเอิบมาสู่จิตใจของท่านทุกท่าน ขอพรพระสยามเทวาธิราชจงเอื้ออำนวยท่าน พบชีวิตที่แท้จริงภายใน สาธุสาธุสาธุ